โอ้โห กลับมาอีกแล้วกับพวกเรา WARMHOME ค่ะ วันนี้ทางทีมงานจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบ้านโซนบ้านถวายหางดงกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาชมตัวบ้านข้างในกันดีกว่าค่ะ เข้ามาโซนแรกนะคะ ก็จะเจอกับโซนนั่งเล่นค่ะ ที่นี่เขาแถมของแถมให้อีกเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟานั่งเล่น โต๊ะวางหนังสือ และโต๊ะวางทีวีค่ะ ในส่วนของห้อง master room มีห้องน้ำในตัว พิเศษกว่านั้นก็คือ เขาแถมตู้เสื้อผ้า ราวตากผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง โซฟา และเตียงนอนแบบครบเซตค่ะ เตียงเนี่ยนุ่มๆไม่พอนะคะ ให้หมอนของอินเด็กด้วยตั้งหลายใบแน่ ลืมบอกไปว่าที่นี่น่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ที่สำคัญเขาแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ตั้ง 2 ห้องแน่ว้าวว้าวว้าวมาดูโซนครัวกันค่ะ เขาแถมโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่ นั่งได้ถึง 4 ท่านค่ะทำเคาน์เตอร์ครัวให้ แถมเตาแก๊สให้ แล้วก็เครื่องดูดควันให้อีกด้วยนะคะ ทั้งหมดที่กล่าวมา ราคาขายเพียง 2.29 ล้านบาท ที่ดิน 58 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตร มาดูวิวหลังบ้านจะได้เต็มตาสุด สุด แล้วก็สุดเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าบรรยากาศดีอากาศบริสุทธิ์มาก ท่านใดสนใจอย่ารอช้า รีบสอบถามกันเข้ามาค่ะ ของแถมเยอะแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ